ควาย4195พอพึ่ง ช่วยขยับรถของท่านด้วย จอดอยู่แท็กดอก เรียนเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่สุทนพิมพิโยแสดงว่าเมื่อคืนไม่ดึกแต่ท่านผู้ใหญ่วีระเทพอรุณสูนี่เหมือนจะเผาหัวมาแล้วแลหูแดงๆ ท่านผู้ใหญ่แลหูแดงๆเขาใส่ยับเผาหัวมาแล้วนะ
นะครับขออนุญาตนะครับพร้อมนะครับมองกล้องเลยครับ1
นะครับผม
2 3ขออีกหนึ่งครั้งนะครับ1 2 3ขอบคุณครับ
เรียนเชิญเลยนะครับผมทางนั้นทีมงานสวัสดีครับทีมงานอสจากเหล่าขวัญคุณพิกิตเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญครับอ้าวสามเณรไม่เกี่ยวนี่งานพระครับสามเณรไม่เกี่ยว สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ ครับเรียนเชิญเลยครับไปบันทึกภาพก่อน เรียนเชิญเลยครับ ได้ที่แล้วครับไม่มีที่วางแล้วครับได้ที่ต้องมีที่วางครับไม่มีที่วางครับ
ขออนุญาตมองกล้องนะครับผมด้านนี้นะครับ1 2 3 ขออีกหนึ่งครั้งนะครับ1
ขอบพระคุณครับ
2 3ขอบคุณครับ
นี่ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่นรินทร์เต้นเขียวผู้ใหญ่บ้าน ดีเด่น นะครับแห่งบ้านนางาม3 ปีซ้อนครับเรียนเชิญเลยครับ นี่อส
โอเคครับผม
นะครับจากอำเภอละขวัญ
มองกล้องกลางนะครับ 1 2 3ครับ
นะครับเรียนเชิญเลยครับ ก่อนจะไปถ่ายรูปกรุณาเก็บค่าถ่ายรูปก่อนครับด้วยการเอาซองใส่ตู้ครับผู้ใหญ่ไก่
เรียบร้อยครับ หลังจากที่ผมลงที่แล้วต้องไม่เอา
เก็บค่าถ่ายรูปเอาตังค์ครับเอาตังค์ใส่ตู้ก่อนครับ <laughs> หรือผู้ใหญ่คือ ทีมงานวงดนตรีนะครับหากท่านพร้อมท่านจะลองเสียงท่านก็
พร้อมนะครับ 1 2 3 ครับขอบคุณครับ
เริ่มได้เลยนะครับผมจะได้หยุดการประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
1 2 3เรียบร้อยครับผม โอเคเดี๋ยวขอเดินหน้าหนึ่งก้าวได้ไหมฮะขอบคุณครับ โอเค พร้อมนะครับ1 2 3ครับผม
เพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวเรียนเชิญเลยลูกเข้าไปเลยลูก
นะครับ 1 2 3เรียบร้อยครับ
นะครับบันทึกภาพขอบคุณครับที่ ให้เกียรติครอบครัวศรีอุบลนะครับได้มาบันทึกภาพกันด้านหน้า ทางเข้าอาจจะอยู่ห่างไกลจากลานจอดรถนิดนึง
โอเคครับคู่นะ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปครับหนึ่งสอง เรียบร้อยจ้ะ
ครับผมเรียนเชิญครับผมพี่น้องด้านหน้าเรียนเชิญเลยครับท่าน นายกณัฐกรวงศ์สุวรรณนายก แบงค์ครับอดีตนายกเทศมนตรี ตำบลหนองฝ้ายนะครับผมเมื่อค่ำคืนก็เจอกันทักทายกัน
สองสามครับ
เรียนเชิญครับท่านสท เรียนเชิญเลยครับ ได้เข้ามาบันทึกภาพร่วมกันครับ สมชายณัฐกรนะครับติดเรียกแต่แบงค์พันแบงค์พัน เรามีแบงค์ร้อยไม่กล้าเข้าเลยร้านเจ๊ทิพย์เนี่ยเขาเรียกร้านแบงค์พันแบงค์พัน
โอเคครับ
เรามีแบงค์ร้อยไม่กล้าเข้าเลย
หนึ่งรูป
เรียนเชิญเลยครับผมได้มาครับนี่ครับท่านนายกณัฐกรสุวรรณคุณพี่สมชาย ลูกชายของท่านนี้เมื่อวันบวชพูดได้อย่างซาบซึ้งเลยแล้วปัจจุบันนี้ก็ติดยศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะระดับชั้นสัญญาบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถือยินดีด้วยครับบวชแล้วเรียนแล้วเหลือแต่งานแต่ง งานแต่งโอเคครับเรียนเชิญครับผมสวัสดีครับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้ายครับเรียนเชิญเลยครับผม เสร็จแล้ว ได้ บันทึกภาพร่วมกันครับผม
ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งรูปนะครับ
ตอนนี้เวลาก็งวด เวลาก็งวดเข้ามาทุกขณะครับเวลาก็งวดเข้ามาทุกขณะขณะนี้เวลา 18:40 น.ครับ 18:40 น.ทีมงานวงดนตรีถ้าเกิดจะ warm up นะครับก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับท่านรองอำนาจรัตนวราภรณ์ท่านกำนันไพฑูรย์ปทุมสูตรเรียนเชิญด้านหน้าครับบันทึกภาพก่อนครับเดินตรงออกไปครับท่านกำนันไพฑูรย์ปทุมสูตรครับเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญครับท่านรอง อำนาจนะครับผมเรียนเชิญเลยครับผมสวัสดีครับพี่ทิพย์ทีมงานทุ่งกระบำทีมงานหนองปิงครับเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมเรียนเชิญเลยครับผมเจ๊ติ๋มเรียนเชิญครับผมด้านหน้าครับทีมงานหนองปิงเรียนเชิญเลยครับผม จะได้บันทึกภาพสวยๆด้านหน้าครับผมภาพสวยคมชัด นะครับบรรยากาศสวยงามเรียนเชิญเลยครับเดินตรงไปเลยครับผมเดินตรงไปเลยครับ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
เมื่อกลางวันก็สนุกสนานกันกับทีมงานแต่วงเพชรพนมทวน ช่วงทำขวัญนาคก็นะครับศิลปินแห่งชาติทศพลหิมพานต์ นะครับค่ำคืนนี้ก็ลำใหญ่ไหทองคำแล้วก็น้องต้นข้าวจะขึ้นในเวลา 1 ทุ่มครึ่ง โดยประมาณ
หนึ่งสองสาม
เรียนเชิญเลยครับขึ้นมาด้านหน้าได้เลยครับผมจะได้บันทึกภาพร่วมกัน ทีมงานผู้ใหญ่โอนะครับ M1 นะครับผู้ใหญ่โอ M1 ถ้าเกิดจะ ลองเสียงก็เรียนเชิญเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับทีมงานเครื่องไฟไม่ต้องโฆษณาแล้วเพราะเขา1 ปี 365 วันเขามีงาน 368 งาน
ขอกล้องนี้ด้วยครับขอกล้องนี้ด้วย
ทีมงาน 99 Power นะครับ
โอเคหนึ่งสองสามครับ
ทีมงานนะครับจากด่านช้างนะพี่มีเครื่องไฟมีเครื่องเสียงโหไปถึงนี่เปิดได้เลยไม่ต้องขนไม่ต้องยกครับนี่ระบบใหม่ ยิ่งใหญ่อลังการครับบริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นี่แหละครับจะเป็นมิตรหรือเปล่า ครับผมขอบพระคุณครับท่านรองอำนาจรัตนวราภรณ์ครับรองเอก็เพิ่งจัดงานแต่ง บุตรสาวไปอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันงานช้างเหมือนกันครับท่านรองอำนาจ
พร้อมนะครับมา
เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการ
ชิดๆมาเลยฮะ โอเคครับผมหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
สายสุนีปทุมสูตรครับผม ตั้งจิตตั้งใจทำบุญแล้วก็ตังใส่ลังแล้วก็บันทึกภาพกับท่านกำนันเกตณรงค์ศรีอุบลคุณพี่อำนาจได้เชิญเลยครับผมก็ตังใส่ลังได้เลยครับ ใส่ให้เข้าลังนะครับที่เหลือเพื่อนหล่นข้างนอกเลี่ยนลาดจะเป็นติ๊บรวมครับ ประขอบพระคุณครับทีมงานเข้มแข็งครับผู้นำชุมชนของ ตำบล หนองฝ้ายงานใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่า จะใช้กำลังของทางคณะเจ้าภาพอย่างเดียวก็คงจะดูแลไม่ทั่วถึง นะครับเพราะว่างานนี้งานใหญ่ครับงานใหญ่
แต่ขอทั้งหมดขยับ โอเคครับผม พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
คืนนี้ช่วงหัวค่ำ
เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับท่านรองด้วยยินดีด้วยครับทีมงานจาก องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบะท่านผู้ใหญ่เสน่ห์เทพเทียนเรียนเชิญเลยครับผม ยังมีเวลานะครับเรียนเชิญครับ